สวัสดีครับ วันนี้ผม Arm Maker Channel วันนี้ผมจะมาให้ดูที่ฉีดน้ำ Iron Man ครับ ที่ฉีดน้ำ Iron Man นี่ผม ประดิษฐ์กับพ่อผมเอง แล้วก็ที่ฉีดน้ำ Iron Man เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูเลยครับ ดูนะครับ นี่ครับ มือหนึ่งปั๊มนะครับ อีกมือหนึ่งฉีด มือหนึ่งจับไว้ครับ นี่ครับก็บอกน้ำข้างหลัง เติมน้ำได้เต็มสองขวดเลยครับ เดี๋ยวอุปกรณ์การทำและวิธีประดิษฐ์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กับการประดิษฐ์ เอาละครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับ เราต้องมีสายออกซิเจนปลาครับนี่ครับสายออกซิเจนปลาแล้วก็มี ตัวต่อตัวต่อสายออกซิเจนปลานะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวต่อต่อกับตรงนี้ครับ ต่อกับตัว กระป๋องน้ำที่สะพายหลังนะครับ กระป๋องน้ำสะพายหลัง คุณไม่จำเป็นต้อง เอากระป๋องน้ำแบบผมก็ได้ ขวดน้ำแบบผมก็ได้ คุณสามารถเอาขวดน้ำเล็กๆ กระป๋องหรืออะไรก็ได้ครับ สองขวดผมคิดว่าเยอะแล้ว ด้านนี้ก็เป็นตัวต่อ ออกซิเจนสายออกซิเจนปลาสองหัวครับโยง แล้วต่อไปครับ นี่คือตัวฉีดตัวปั๊มกับตัว ฉีดนะครับ นี่ครับตัวปั๊ม ตัวปั๊มเราต้องเอาตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราต้อง เวลาจะใส่นะครับ เราต้อง เอาตรงนี้ใส่เข้าไปให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไปนะครับอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะ แล้วตัวตรงนี้นะครับ เป็นตัวหัวฉีดนะครับ คุณต้องทำให้ หัวเล็กๆ เอาไปลนไฟให้ทำให้หัวเล็กนะครับ วิธีนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำหรือผู้ปกครองทำให้นะครับ ไม่งั้นไฟอาจจะลวกมือได้ครับ นะครับเราก็มาประกอบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะฉีดได้ทันทีครับ นี่ครับ เดี๋ยววันสงกรานต์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกดูอีกรอบครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นถุงมือ Iron Man นี่ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ